คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ กับเลขธูปนะครับบารมี หลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับหลังจากมีความโชคดีอยู่หลายงวดนะครับงวดที่แล้วนะครับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับก็ให้หนึ่งหก นะครับแนวทางออกหนึ่งเจ็ดนะครับบางท่านก็ได้มีความโชคดีนะครับก็ได้จัดลงจัดขึ้นนะครับอ่าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งห้านะครับได้มีความโชคดีก็ได้คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวดแอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้พี่น้องได้ลุ้นได้ชมไปพร้อมกันนะครับผมรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมก่อนอื่นแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับ ก่อนอื่นก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักกวติยสังมหาจักกวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนสังเอเตนะ ยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ ที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวดทุกท่านทุกคนได้เทินสาธุครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดเรียบร้อยแล้วไอ้มินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับก็ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ ที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็เข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันนะครับ สำหรับพี่น้องเห็นก็อย่าลืมจัดลงจัดขึ้นนะครับสักนิดสักหน่อยนะครับอ่าสักขึ้นสักลงนะครับเผื่อได้มีโชคนะครับบางทีก็เลขธูปปู่ก็ให้ใกล้เคียงนะครับบางทีก็ให้ตรงๆก็อย่าลืมจัดลงจัดขึ้นนะครับถ้าชื่นชอบนะครับถ้าชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ